สวัสดีครับ ทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับผม วันนี้ก็เฮ็ดงานที่เก่าเหรอครับพี่น้อง พันยอดบักเขียครับผม พันยอดบักเขียเทศครับ อยู่ติดชายแดนอียิปต์ครับผม แต่ว่าก็ได้ยินเสียงระเบิดอยู่ครับ แต่ว่าก็ย่านอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็พากันเฮ็ดงานคือเก่าเหรอครับผม เพราะว่ามันก็ มันก็สิบ่ยิงมาทางนี้หรอกครับผมเพราะว่ามันอยู่ติด ชายแดนอียิปต์ครับพี่น้อง ถ้ามายิงทางนี้ก็ เข้าประเทศอียิปต์พู้นแหละครับผม ส่วนมากเขายิงอยู่แถว เทลอาวีฟครับ เทลอาวีฟ เยรูซาเล็มครับผมสองเมืองนี่แหละครับพี่น้องที่เขาถล่มกันในครั้งแรกครับ แต่ว่าแถวผมอยู่นี่ อยู่ติดชายแดนอียิปต์ครับผม เขาบ่กล้ายิงทางนี้หรอกครับ ถ้ายิงมาก็สิเข้าอียิปต์พู้นแหละครับผม ถ้าอียิปต์ ร่วมรบนำนี่โอ้พวกผมคือสิอยู่บ่ได้หรอกครับพี่น้อง นี่ดีอยู่อียิปต์มัน บ่ร่วมรบนำครับ พวกผมก็เลยพากันเฮ็ดงานได้ครับผม ก็เบิ่งลาดเลาไปพร้อมครับพี่น้องเฮ็ดงานกันเลย ถ้ามัน มาทางนี้อีหลีก็สิพากันอยู่บ่ได้ครับสิพากันขอกลับบ้านพุ่นล่ะครับผม นี่มันอยู่ไกลอยู่ครับ ก็เลยพากันเฮ็ดงานไปก่อนครับผม เบิ่งลาดเลาไปก่อนครับพี่น้อง
ครับ
เด้อครับลูกพี่เราจะกลับบ้านแล้วนะครับผม
เลยครับแล้วครับ วันอาทิตย์ครับ แต่ยังบ่มีตั๋วอยู่นายจ้างบอกวันอาทิตย์ คนอยู่ก็สู้ต่อไป ความจนมันน่ากลัว อืม ระเบิดบ่น่ากลัวแล้วครับแต่นายจ้างมาบ่น่ากลัว
แต่ลูกปืนก็น่ากลัวกันล่ะ
เออ แต่ว่า คนอยู่ก็สู้ต่อไป
ก็อยู่กับเพราะอยู่กับเพราะหนี้สิน
อีกจักหน่อยคนอยู่ก็สิได้ค่าแรงหลายแหล้วครับ เพราะมันบ่มีคนงานไทยเฮ็ด แต่ก็มุมมองของผมมันก็สิขึ้นอยู่ดอก ค่าแรงเราน่ะ
คนอยู่มันก็ย้านผวากันแล้วนะ
เออ แต่ว่าบัดนี้ค่าครองชีพมันก็สิแพงขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นตาม
อืม คน
เอ้า
คนที่อยู่เขาเจ้าก็เป็นหนี้เป็นสินแล้วเขาเจ้าเลยบ่กลับ
นั่นแหละเห็นใจกัน
หนี้สินมันบ่เบิดเด้เนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ผมมันเฒ่าแล้ว ผมสิเมืออยู่บ้านหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ถ้าหนี้สินเบิดแล้วก็กลับกันล่ะไหนก็ปัญหามันหนี้สินบ่เบิดนั่นแหละ
แต่ทางนี้ปลอดภัยครับ ทางพวกผมอยู่ปลอดภัย หายห่วง
อ๋อคือว่าเขายิงแท็กซี่อยู่ตายอยู่นี่อยู่
ว่าปลอดภัยหายห่วงมันยังมีมันยังอยู่ในเขตสงครามอยู่
โอ้เฮ็ดงานคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ
เอาเราว่าเดี๋ยว
เออเขาจะรบกันอยู่สวนกาซาว่าล่ะอันนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่า
ค่าแรง
สู้ครับสู้
ค่าแรงก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่กับสู้ต่อครับผม
สามสิบต่อชั่วโมงแล้วก็ให้มันธนาอีก
นะครับ
ให้มันธนาอีก เดือนละสอง สองพันห้าร้อยเช็ค ชั่วโมงโอขึ้นสามสิบ จะรวยกับรวยผู้อยู่
ไผอยู่กับสู้ต่อไปครับพี่น้อง
ไอ้อยู่กับรวยครับอยู่บ้านกับทุกข์
อยู่อิสราเอลกันเลยครับ คนกลับกับกลับครับผม ถ้าหมองผมอยู่นี่ก็ถือว่า ถือว่าอยู่ไกลอยู่เนี่ยอยู่ติดชายแดนอียิปต์พี่เลยพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ยินเสียงระเบิดอยู่ ตึมตั้มตึมตั้มอยู่
มาประท่านในฮอ
ครับผม ก็พากันเฮ็ดงานแล้วก็พากันเหลียวหันเหลียวหนีพร้อมแล้วครับ เหลียวเบิ่งลูกระเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็หมวกสีไทยให้
ว่าจะพา ว่าจะมาฮอดเพียงนี้บ่ สวนมะเขือเทศครับผม อยู่ติดชายแดนอียิปต์ครับ แต่ว่าก็ได้ยินเสียงเขาต้องยิงกันอยู่ด้วยครับอยู่แถวสงวนกาซาบ่ล่ะครับผม เสียงระเบิดลงอยู่ครับพี่น้อง ถ้า อียิปต์เขาร่วมพวกผมก็อยู่บ่ได้กันแล้วครับผม นี่อียิปต์ยังบ่นั่นอยู่ครับ อียิปต์ยังไม่ได้เข้าร่วมก็เลยพากันเฮ็ดงานได้ครับพี่น้อง
ว่าได้ตื่นลงล่าง
โอสลาสู้เบิ้งอีกกันครับผมเบิ้งสถานการณ์กันพี่น้องถ้าบ่ดีก็สิพากันกลับคือเก่าแล้วครับผม นี่เด้อครับพี่น้องเนี่ยบัตรละใบครับ นุ่มสกล เฮ็ดงานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อ้าว เฮ็ดได้ขนาดเฮ็ดงานบ่ยั่นเบิ่นะ
กะย่านอยุ่นแหล้ว <laughs> เฮ็ดจั่งใด
เออ
เฮ็ดจึงระแวงไปนี่แหละครับ
ความจนมันยันยันกว่าบ่
อืม
เออแต่ว่าก็อยู่ไกลอยู่แล้ววะ
เออเราก็อยู่ไกลอยู่
ถ้ามันมาใกล้ๆก็อยู่บ่ได้กันละดิ
ครับ เฮ็ดงานไปคือเก่าปกตินี่ครับ เสียงฟ้าฮ้องก็บึ้มบึ้มบึ้มอยู่นี่
เออ
ยังบ่ตกจักเที่ยฝน
<laughs> ห้องตุ้มตั้มตุ้มตั้มนี่เหรอดิ
นะครับ มื้อเช้าก็ฮ้องอยู่ ห้องใดนี่ก็ฮ้อง
เออห้องใดก็ห้อง
อืม
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่
อืมเราอยู่ไกลเฮาอยู่ดอก
มันก็อยู่ไกลเขาอยู่หรอวะ
ตัวนี้แหละ ผู้เมื่อกะ ขอให้เดินทางปลอดภัย
อืมผู้อยู่กับสู้ต่อ
อยู่เฮาก็สู่ต่อไป
เพราะว่าก็ถืออยู่ไกลดอกมันเขาอยู่กันเลย
ครับงานปลอดภัยอยู่จักหน่อย แต่ว่าก็บ่เต็มร้อยดอก
อืม เออก็บ่เต็มร้อยปานใด
ก็บ่รู้ว่ามันสิมาหาเฮาหรือบ่เนาะ
อืมเราก็ต้องระวังไว้ก่อนเนาะ
ครับ เฮ็ดงานไปปกติแหละพี่น้อง
อืมเฮ็ดงานไปพร้อมเบิ่งไปพร้อม
งานก็อยากเมื่ออยู่นั่นล่ะ
เมียก็เลยติ
ภาระ
ภาระ
นี่หน้าที่ <laughs> มันยังหลายอยู่
ภาระหน้าที่เออหน้าที่
ภาระหลายอยู่เมื่อยังบ่ทันได้
เออถ้าอยู่ใกล้ก็สิอยู่บ่ได้กันละดิ
เออไปคือกันเลย
<laughs> นี่มันยังอยู่ไกลอยู่นะวะ เออ
เห็นอยู่ไกลอยู่
อันนี้มันยังอยู่ไกลอยู่ยังสู้ได้อยู่ โอ้ยถ้าอยู่ใกล้ระเบิดข้ามหัวก็เอากันเลยเด้
ไปคือกันแล้วบ่อยู่แล้ว
<laughs> ถ้าระเบิดข้ามหัวในอาลาดกันเลยเด้
มันยินได้ยินแต่เสียงอยู่ไกล
เออได้ยินแต่เสียง
นะครับ
ถ้ามันยิงมาหาเขาก็จะเข้าพุ่นแหละชายแดนอียิปต์พุ่นแหละ
มึงมากับไปคือกันแล้ว
เออ มากับไปกันเราไปอยู่กันเลยดิ
อันนี้ว่าคัน มาหาเขาดอก
เออ
เสียงก็ได้ยินอยู่
เสียงมันน่ะได้ยินตุ้มตามตามกันเลยดิ
ฮ้อน
วันอาทิตย์มีกับแคมป์เขาก็อีกกลับอยู่แล้ววะสามคนเนี่ยวะ
แม่น สาม
เออ
อาทิตย์นี่อาทิตย์ที่ฮ้อนนี่สามคน
เออหัวหน้านครพนมนี่ได้ยินแต่เสียงหนูนี่ก็เล่นหมอบแล้วแล้วอะ
โอ้ย ย่านเนาะ
เออร้องมาแล้วว่าไผละ